กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปครับและขอเจริญพรมายังสาธุชนทุกท่าน ตอนนี้เฮาอยู่กัน ในจังหวัดจังหวัดหนึ่งของภาคอีสานเหนือนะครับ นั่นก็คือจังหวัดนครพนมครับ ก็ที่เห็นเรือแล่นข้ามฟากข้ามฝั่งไปทั้งพุ่นแล้วก็มาทั้งที่ ไปทั้งพุ่นนั่นคือไปประเทศเอ่อ
สปลาว
สปปลาวครับผมนั่นคือจังหวัดท่าแขก แล้วมาทั้งพุ่นก็คือพี่น้องจากสปปลาวก็คือความมาทั้งประเทศไทยเฮาครับผม อ่ามาทั้งนครพนมเฮานี่ ตอนนี้ผมยืนอยู่กับพระอาจารย์เต็มแล้วกับพระอาจารย์น้อยครับ อ่ามาเยือน มาเยือนหยังก็งานงาน
งานไอ้ไหว้พระธาตุพนม
งานไหว้พระธาตุพนมนะครับ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วประมาณห้าโมงกว่าๆนี่แหละครับ ก็เลยมาลงมาเดิน เอ่อพักรีแลกซ์สักหน่อยหนึง อ่าเดี๋ยวต่อไปชมกับพระอาจารย์ณรงค์ครับผม ครับผมย่างไปใกล้เป็นได้ยินเสียง
ครับนมัสการครับครูบาอาจารย์ทุกรูปเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่าน ตอนนี้เป็นช่วงยามเย็นของวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ตอนนี้อาตมา พระณรงค์แล้วก็พระสิทธิชัย พระอาจารย์น้อยสุวิทย์พร้อมด้วยคณะญาติโยมจากบ้านหนองครกสี่แยกลำพะเพิงอำเภอปักธงชัยนครราชสีมาได้มีโอกาสนำพาอาตมาแล้วก็หมู่คณะ เพื่อที่ได้มากราบบูชาพระธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับ วันนี้เราก็จะพักกันที่จังหวัดนครพนมหนึ่งคืนครับก็ขออนุโมทนาแบ่งบุญให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ถวายบุญให้กับครูบาอาจารย์ทุกรูปแล้วก็ญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ติดตามอ่ะเดี๋ยวชมชมบรรยากาศเนาะชมบรรยากาศทั่วๆไปโยมโยมเดินชมบรรยากาศทั่วๆไป
และนี่คือ
เทเทด้านหลัง
บรรยากาศโดยรวมนะครับของจังหวัดนครพนมนะครับ อ่า ก็ประชาชนออกมาเต้นออกกำลังกายกัน อ่า ช่วงเวลาแลงๆค่ำๆ ตะเวนตก <laughs> โน่นฟังพูดก็สิเป็นประเทศ
มีป้ายมีป้ายมีป้าย
ลาวครับ พระอาจารย์สุวิทย์นะครับ
ป้ายป้าย
พระอาจารย์สุวิทย์ครับมีหยังเล่าครับอันครูบาอาจารย์แล้วก็ประชาชนเนี่ยบ่ครับ
เจ็บคอเจ็บคอครับ
คือหยังสน
คอ เจ็บคอ
สาธุครับผม พญาศรีสัตตนาคราชอ่าองค์พญานาค นามว่าพญาศรี สัตตนาคราชนะครับ เป็น ประวัติ ปู่จังหวัดนครพนมนะฮะ
ที่มาก็แค่แค่พอ
ช่วงนี้น้ำ อยู่จังหวัดนครพนมนี่น้ำเชี่ยวนะครับส่วนมุกดาหารนี่บ่บ่บ่เชี่ยวปานใดไหลบ่แห้งปานใด
เป็นบรรยากาศ
อันนี้ก็จะเป็นเรือสำราญนั่น
แล้วรู้ไหมว่า ถ้ำเออเดี๋ยวกันเขาควายอยู่ตรงไหน
ที่ไม่รู้ตรงไหน
เราดูฝั่งภูเขาด้านประเทศลาวสปปลาวนะครับดูความแปลกประหลาดของภูเขาที่เราเห็นจะไม่ค่อยเหมือน
เป็นจังไดอาจารย์แปลกประหลาดจังไดอาจารย์ครับ
คือมันลักษณะเป็น หินเป็นอะไรอย่างที่ในภาพนะครับหินปูน
หินหินปูนเนาะ
ครับหินปูน
อ๋อ
มันจะไม่เหมือนของเรา
ก็คือทางเมืองฝั่งเมืองไทยเฮา
ไม่ครับไม่เหมือนทางฝั่งเมืองไทยเรา
เอ่อมองเห็นบ่ครับผมเนี่ยอันนั้นคือ
ก็ น่า น่าได้ไปสัมผัสนะครับถ้าคนไหนมีโอกาสเพราะว่าทางฝั่งเมืองลาวก็จะมีสถานที่ที่หนึ่งที่ครูบาอาจารย์เรามักจะไปปฏิบัติภาวนากันครับ
นั่นคือภูเขา
ภูเขาควายครับภูเขาควายก็ตั้งแต่สมัยหลวงปู่โตแล้วครับหลวงปู่โตแล้วก็หลวงปู่มั่นแล้วก็หลวงพ่อสมบูรณ์ครับหลวงพ่อสมบูรณ์ก็ไปครับหลวงปู่บุญเราเนี่ยครับ
อ่าภูเขาควายภูเขาควายนะครับ อ๋อหลวงปู่สมบูรณ์เฮาก็ไป
ครับครับไปไปธุดงค์มาแล้วครับ
อ๋อครับผมเพิ่นไปอยู่โดนมาไหนครับ
อันนี้ไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับไม่ทราบว่าไปอยู่โดนกันไหนครับแต่ว่าแต่ว่าท่านธุดงค์ไปที่ภูเขาควายด้วยครับครับ
จำประวัติบ่ฮู้เนาะ แน่นอนเลยนะครับ
ท่านไปทาง จังหวัดอุบลเนาะเอาไปไปกราบหลวงพ่อชาก่อน
ออกออกออกไปหาหลวงปู่กราบหลวงปู่ชาก่อน
หลวงปู่ชาก่อนหลวงปู่ชาก่อนที่วัดหนองป่าพงก่อนแล้วก็ออกไปทางนู่น
แล้วก็รอเลาะไปฝั่งโขงไป
ครับ
เข้าไปฝั่งลาว
บัดนี้เพิ่นก็กลับมาเมืองไทยเฮานะครับเนาะ
ครับครับ
อันนี้แหละครับอ่า
สวรรค์ของเป็นสวรรค์ของ ใช้คำว่าของฆราวาสครับ สุขของคฤหัสถ์มีอยู่ด้วยกันสี่ข้อด้วยกันครับธรรมะที่เป็น ของฆราวาสนะครับมีสี่ข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่งคือสุขจากการมีทรัพย์ เพราะว่าถ้าชีวิตทางฆราวาสก็ต้องจำเป็นจะต้องมีทรัพย์นะครับมีทรัพย์ สองคือสุขจากการใช้จ่ายทรัพย์เมื่อมีเงินมีทองแล้วก็ใช้จ่ายทรัพย์ให้เกิดประโยชน์นะครับ ข้อที่สามคือ สุขจากการ ไม่เป็นหนี้ไม่เป็นหนี้ ก็คือเมื่อเมื่อเราใช้จ่ายทรัพย์แล้วเราไม่ไปสร้างหนี้ครับเพราะการสร้างหนี้เป็นการสร้างความทุกข์อย่างหนึ่งครับการสร้างหนี้ถ้าไม่จำเป็นนะครับ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายคือสุขจากการประกอบสัมมาอาชีพครับ
อืม
อาชีพอะไรก็ตามที่เป็นสัมมาอาชีพหนึ่งคือไม่ผิดต่อกฎหมายสองคือไม่ผิดต่อศีลธรรมเรียกว่าเป็นสัมมาอาชีพนะครับ
อืม
สี่ข้อด้วยกันสุขของคฤหัสถ์นะครับ
ครับ
สุขจากการมีเงินถามว่า
สุขจากการมีเงิน
แล้วอยู่ๆเงินจะมีเองไหมไปขอ พรจากตรงนู้นตรงนี้แล้วเราขี้เกียจ
แล้วเงินจะงอกเงยไม่ได้
เราเราไม่ทำงานเนี่ยมันจะมันจะมีหรือเปล่าไม่มีครับเพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงวางแนวทางให้สี่ข้อด้วยกันครับ
ไม่ไม่มีครับ ครับ ครับ
เรียกว่า ทำที่จะทำให้เป็นให้เป็นเศรษฐีครับหัวใจเศรษฐีด้วยกันสี่ข้อครับ
ครับ
ข้อที่หนึ่งคือขาต้องยันครับ
ขายัน
ตัดสระออกตัดสระออก
ขาหยั่ง ขายัน
ไม่ตัดสระอาออกขายันตัดสระอาออก ขา
ขยัน อา
อ่าต้องขยันนะครับหนึ่งคือต้องขยันครับถ้าขี้เกียจไม่ว่าจะเป็นทางโลกทางธรรม
อา <laughs>
จบหมดเลยครับถ้าขี้เกียจสักอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นขาต้องยันคือต้องขยันหา
ครับ อา ขยันหา
สองคือเมื่อหาทรัพย์ได้แล้วให้รักษาทรัพย์ให้ดีครับ
รักษาทรัพย์ให้ดีอา
รู้จักรักษาทรัพย์ครับ ไม่ใช่ว่าวาง เอ่อ
อิเหละเกะกะ
เอกการหรือว่าเราไม่รู้จักดูแลครับเพราะนั้นสองก็รักษาทรัพย์ให้ดีข้อที่สามสำคัญครับคือกัลยาณมิตรตาการคบคนดีครับ
ไม่รู้จักดูแล คบคนดีเป็นมิตร
การคบคนดี
อื ม
จะดูได้ไงว่าคนไหนเป็นคนดีหรือไม่ดีหลวงปู่บุญบอกว่าดูว่าเขาชวน
ครับ
ชวนไปไหน ไปเที่ยวเธคผับบาร์ไปเที่ยวเล่นการพนัน ไปเที่ยวร้องรำทำเพลงที่ที่กินเหล้าเมายาไม่ไม่ดีครับ
โอ้ อย่างงี้ไม่ดีแน่ ไม่ดีแน่ ครับผม
ไปเที่ยวกราบพระไหว้พระอย่างที่เรามาที่นี่เขาเที่ยวมามาพาเรามาเนี่ยมาเที่ยวเหมือนกันครับแต่ว่ามาเที่ยวมากราบไหว้พระพระธาตุพนมแล้วก็ไหว้ตามสิ่งต่างอย่างนี้ดีไหมล่ะครับ
โอ้โฮ ครับ อา ดีครับผมอา
อ่าเพราะฉะนั้น ดูคนไปเที่ยวนะครับดูว่าเขาชวนไปแบบไหนนะครับเรียกว่ากัลยาณมิตรการคบกัลยาณมิตร
ครับ
ข้อสุดท้ายคือการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง
ครับ
ใช้ชีวิตที่พอเพียงตามแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าครับ
ครับ
ขยันหารักษาให้ดีคบคนดีใช้จ่ายทรัพย์ตามกำลังก็จะเป็นเหตุให้เราได้เป็นเศรษฐีได้ครับผม
และมีความสุขในชีวิตของฆราวาส
ครับครับสุขเพราะการมีทรัพย์เรามีแล้ว
ครับ
สุขจากการใช้จ่ายทรัพย์ สุขจากการไม่เป็นหนี้พยายามอย่าไปสร้างหนี้ครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็สุดท้ายคือสุขจากการประกอบสัมมาอาชีพครับก็จะเป็นเหตุให้เราใช้ชีวิตในโลกแบบมีความสุขในระดับฆราวาสครับครับโมทนาสาธุครับ
อืม ครับๆอ๋อ เห็นไหมครับ ได้ยินได้ฟังจากท่าน ท่านพระอาจารย์ณรงค์แล้ว หรือพระอาจารย์เต็ม สุขของฆราวาสนั้นมี สี่ ข้อ เป็นเช่นไร เป็นอย่างไร ก็ควรคิดวิเคราะห์ แล้วก็ตรึกตรองใคร่ครวญให้ดี ๆ ว่า อ่า สิ่งที่เราทำอยู่นั้น เอ่อ เป็นสิ่งที่เป็นสัมมาอาชีพหรือเปล่านะครับ รวมไปถึง อ่า มิตรที่เราคบอยู่นั้น อ่า สมควรที่จะไปต่อหรือพอแค่นี้ หรืออะไรยังไง แต่ใช่ว่าจะไปว่ากันเสียทุก ทุกคนทุกท่านนะครับ ไม่ใช่ว่า <coughs> ก็อยู่ที่ อ่า การไม่เบียดเบียนนั่นแหละครับ ไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะครับ ไม่ได้กล่าวร้าย ไม่ได้ว่าร้ายท่านใด ๆ นะครับผม ก็เป็นการแบ่งปันธรรมะนะครับ จากพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้กล่าวไว้เช่นนั้นนะครับ และนี่คือ อี พี สอง เมืองนครพนม ตอนนี้เรือ ค่อยๆไป น้ำตรงบริเวณกลางลำโขงนั้นค่อนข้างเชี่ยวนะครับ ก็จะมีเรือ
ชีวิต ที่เคลื่อนคล้อย อายุก็เหลือน้อยลงทุกที เหมือนดัง ดวงพระอาทิตย์ที่กำลังค่อยๆ เคลื่อนลงก็คือตกลง นึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าที่สอนให้เรา ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิต โดยเฉพาะชีวิตที่เราได้มา คือเวลาที่เราสูญเสียไป เพราะนั้นยิ่งอายุเราเพิ่มมากขึ้น เท่าไหร่ การที่เราจะอยู่ในโลกมนุษย์ ก็เหลือเวลาน้อยลงทุกที ก่อนที่จะแตกดับก่อนที่จะธาตุแยกอินทรีย์ดับ อะไรหนอที่เป็นสาระเป็นแก่นสารของชีวิต เรา เข้าใจหรือยัง ว่าเราเกิดมาทำไมเราเคยถามตัวเองไหม เกิดมาเพื่ออะไร เพื่อมาหาความสุข มาเสพความสุข แล้วก็แก่เจ็บตายไปเท่านั้นหรือ ชีวิตน่าจะมีคุณค่ามีอะไรที่มากกว่านั้นมากกว่าการที่เกิดมาแล้วก็หาอยู่หากิน สุดท้ายก็เจ็บไข้ได้ป่วยแก่เฒ่าตายไป
ครับนี่คือ <coughs> ธรรมะ จากท่านพระอาจารย์เต็มพระอาจารย์ณรงค์ที่ให้ไว้แด่สาธุชนคนดีทุกท่านที่ เข้ามารับชมช่องสาวกน้อย M.Tem เราเราท่านท่านที่ผู้ที่อยู่ในศีลในธรรมนั้นย่อมประกอบไปด้วยกรรมดีนะครับหากประกอบไปด้วยกรรมดีแล้วสิ่งดีๆที่จะคืนกลับมาแล้วก็ติดตัวเราไปนั่นก็คือความเป็นอริยทรัพย์ค่อยๆสร้างหมั่นสะสมทีละเล็กทีละน้อยดังน้ำหยด ลงตุ่มลงภาชนะที่ถูกหงายไว้แล้วนะครับนี่คือข้อคิดสั้นๆนะครับ
อ้อมไปอ้อมไปดูถ่ายตรงเครื่องบวงสรวงพญานาคเสตีย
เครื่องบวงสรวงอ๋อ
ให้จบกัน
ก็จะมีเครื่องบวงสรวงณจุดนี้ครับ โอกาสโอกาสนะโยมนะ
อันนี้มนเดอร์เข้าทางในเลยท่านใส่รองเท้าเข้ามาได้เลย
อ่า อ่าได้ สาธุสาธุ
น้องฟิล์มส่งวิดีโอให้อาจารย์ด้วยนะ
สาธุสาธุจ้ะ
อ่า ยินดีต้อนรับครับ
อ่ามา
เรามีเฟซไลน์กันหรือยัง
อันนี้เป็นงานอะไรโยม
อ่างานแก้บนครับ
แก้บนอ๋อ
ชุดนี้สองหมื่นครับ
ชุดชุด
เจ้าเจ้าภาพจองมาล่วงหน้า
โอ้อ่ะ
เขาได้ยอด
<laughs>
มันสู้อะไรไม่ได้ สิริหาลูกค้าตลาดซอยกัน คน follow อาจารย์เยอะ เวลามา ทุกครั้งทุกตัวอาจารย์ไม่มาก็ตาม เขาเล่าให้ฟัง
เรือสำราญก็ได้มาแล้วนะ เต็มไปด้วยสาธุชน ผู้ออกมาชม บรรยากาศยามเย็น ก็ให้ดูว่า เป็นความสุขของทางโลกครับ เป็นความ ชื่นชมปิติของชาวโลก ไม่ ได้มา อะไรมากมาย ไม่ได้มาคอมเมนต์ ไม่ได้มาแอนตี้ ไม่ได้มาอะไรนะครับ เพียงแต่ ให้ดูว่าให้เห็นว่า อย่างนี้อย่างนี้นะครับ อะไรที่ ทำดีแล้วทำถูกแล้ว ก็เหมาะ สมแล้วสมควรแล้ว แก่เหตุแก่ปัจจัยก็ ทำไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอ กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปครับกราบขอบคุณสาธุชนทุกท่าน สาธุขอเจริญพร